ฝั่งนู้นไปเลยใช่ไหม เดี๋ยวไปจ้า
เจ็บมาก
ไม่ยิงให้มันน็อกไปเลยน้อง
กูกำลังจะโดดปีนหลังคาเลยเหี้ยปีนไม่ทัน มาก่อน
ย่ำย่ำต็อกอยู่มาร์กหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยแถวๆเนี้ยแหละแถวแถวมุสลิมเนี่ย
ก็
น็อกพี่บอลน็อก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้ รอรอโหลดอยู่
สวย บ้านมาร์ค อย่าห้าวเดี๋ยวแต่ข้าผ่านโทษไปเฮีย ยิงน้องกูเหรอ สู้สู้สู้ชุบนะแต่ผม สู้กับไอเวนนี่ให้
หาพ่อมึงเหรอ
มา
ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือเป็นของดีที่น้องแปลวแนว น้องชาย
ไม่อยู่ห้องน้ำนะพี่บอล ไม่ไม่ใช่ห้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำข้างๆห้องน้ำ อ่ะผมแฟดขึ้นไปพี่บอล โอ้เต็มหน้าพี่บอลเลยกูว่าเนี่ย ในห้องน้ำ เฮ้ยไม่ใช่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างนอก เออไอ้เหี้ยแม่งซ้ำกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
อีกตัวหนึ่งสู้ไม่เห็นวะ
มันโดนแฟดกูแล้วก็โดนแฟดมึงไอ้เหี้ยมันก็เลยนาน
เออ
<laughs> มันไม่ยอมยิงกูด้วยไอ้เหี้ย
อีกตัวหนึ่งพี่ว่าอยู่แถวเราเนี่ยแมน
ปล่อยโฟดำ
พี่พี่เล่นเลย
เดี๋ยวมันวิ่งล็อกผมเก็บเลย
ไม่มีไม่มีไม่มียิงเช็ค
ตกใจหมดนึกว่ามี
ไม่ไม่มันมันเหลือตัวนึงไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่เด็กตัวนึงอะไอ้ไอ้นี่ยังจะน็อก
ก็ตัวที่วิ่งอ้อมไปหาพี่สุอะตัวนั้นแหละ
ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย ติ่มแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ผมอยู่บ้านอู่
ไหนไหนขอเว็บขายถั่วหน่อยน้ำจริง
พี่กำลังพี่ไม่มั่นใจว่ามันใช่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่พี่ตัวนี้คือผมเห็นตั้งแต่แรกได้ยินตั้งแต่แรกอะ
ตายซะมั้ง
ไปกันถูก นี่มันติ่มจังวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วยิงทำไมอ่ะ
นึกว่าใช่ เห็นไหมดำ
อันนั้น
อยู่มุสลิมแน่เลยวะใครมามุสลิมกับพี่ดีวะ
วิ่งมาแถวเนี้ย
เออพี่ก็ได้ยินเสียงแจ๊กแจ๊กแจ๊กเลยวะ
ไม่แถวมุสลิม
ๆมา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 แล้ว
ไม่มีวะ
นอนอยู่หลืมหรือเปล่า
จิตสัมผัส เฮ้ย ที่สัมผัส ไปบ้านนี้เปิดแล้วบ้านนี้เปิดแล้ว
ผมเปิดผมเปิด
อ่ะมึงเช็คเรื่อง
ยังยังไม่ได้ไป ผมว่ามันไปแล้วล่ะ
แม็กดำเหลือนะ
กูว่าแม่งไปรออยู่รถไรสัตว์ ยิงกันไปยิงกันมาไอสัตว์แม่งไปรออยู่รถไรเหี้ย มึงขึ้นกันเลยบอกมึงขึ้นกันเลย
จบ
กูรออยู่ใช่ไหม
เออมึงขึ้นกันเลยไอ้เหี้ยกูรออยู่มาเลย
ปล่อยพวกมึงยิงไปสนุกกันใหญ่ยิงกันใหญ่
เออไอ้เหี้ยมันยิงเล่นว่ะเพื่อนนะ
เออ
สปาขึ้นรถแตกสาม ยาฮู เกมคุณภาพ ไป ไปเถอะ สองมนเขาแล้วหรือนี่
อ่ะยอมโดนยิงเลยมา แลกมาแลก
เอ้ยเอ้ยบ้านบ้านนี้เปิดบ้านนี้เปิด
แลกปะล่ะมา กล้าแลกไหม
ไอสัตว์เอ
อ้าว้
ย
เอาไอ้เหี้ยแลกจริงด้วยไอ้สัสเอ้ย
แลกปะล่ะไอ้เหี้ยมึงแลกน้องกูเหรอ
แลกจริงด้วย
<laughs>
สวยเอ้ย
ไอสัตว์แม่งแลกน้องกูกูกำลังเปลี่ยนปืนมินิเลยไอ้เหี้ย
คือแบบ ผมพูดนะได้ยินนะบ้านนี้เปิดบ้านนี้เปิดอะหันมาแม่งนั่งนิ่งเลยไอ้เหี้ย
อ๋อแล้ว เอ้าทำไมทำไมน้องประสาทสัมผัสช้าจังเลยอ่ะ
มันอยู่มันไม่อยู่ในบ้านพี่มันอยู่นอกบ้าน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่ข้างบ้านไงผมดูแต่ในบ้านผมเช็คในบ้านอย่างเดียวไงไอ้เหี้ย
โอ้โหน้อง
นั่งอยู่ในพุ่มไม้ไอ้สัตว์นั่งอยู่ในพุ่มไม้ข้างบ้านที่ผมตายอ่ะตรงไหนวะ
เหรอ
ไอ้สัตว์โคตรเนียนอ่ะเนี่ยทุกเนี่ยเนี่ยพุ่มเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่หรอ
นอนหรือเปล่ามันนอนอยู่
มันนั่งมันนั่งมันนั่งนิ่งเลยมันนั่ง
ไอ้เหี้ยมันมันหลับอยู่หรือเปล่า มันหลับอยู่เปล่าน้องแล้วมึงไปเดินมันเสียงดังมันก็ตื่นอ่ะเด็กคนเนี้ย
ไอ้เหี้ย แจ็คพอต
แรกปะล่ะไอ้สัตว์
เหี้ยแรกคนละ
เนี่ยนั่งอยู่ตรงพุ่มแบบไม่อยู่โอ้โหไม่เนียนไม่เนียนได้ไงโคตรเนียนเลย
โอ้
แล้วกูข้ามมาก่อนตะวันก็วิ่งผ่านแต่มันมันไม่ยิงวะ
ย
พี่ดามวิ่งบนถนนผมวิ่งในบ้านผมวิ่งในกำแพงไง
ไอ้
ถ้าแต่กูวิ่งผ่าน